สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกัน เฮาจะพาย่างขึ้นภูเขา เพื่อจะไปชมวิวของเมืองซูริกเนาะค่ะ แล้วก็ทะเลสาบของซูริก เฮาสิสามารถเห็นอ่าวิวเมืองซูริก แล้วก็วิวทะเลสาบซูริกเมิดสุดานเลยเนาะค่ะเนาะ แต่เฮาต้องใช้เวลาในการย่างขึ้นโดนเติบประมาณชั่วโมงหนึ่ง นี่ชื่อชื่อที่เฮาจะขึ้นไป What's name darling?
Uetliberg.
อูอู
Uetliberg.
อูรีแบก
Uetliberg.
<laughs> นี่ค่ะพี่น้อง อ่านยากแต่ว่าเป็นภาษา
Top of Zurich.
สวิตเยอรมันค่ะ อ่าก็คือว่า เดี๋ยวเราย่างขึ้นไปนำกันเนาะค่ะเราจะย่างผ่านป่าผ่านเขาอย่างหลายอย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวย่างไปนำกันค่ะ แต่คัน คือคันพี่น้องอยากเห็นวิวของเมืองซูริกต้องตามอันไปเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ เพราะว่าสวยงามค่ะ อันเคยพาไปสองปีที่แล้วเนาะ เดี๋ยวไปนำกันค่ะ ย่างไปนำกันเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ใช้เวลาโดน มื้อนี้ก็อาจจะไปกลับ เป็นไปได้ว่าสามชั่วโมงเนาะ ย่างขึ้นย่างลง แต่เวลาขาไปเราต้องย่างขึ้นเขาสูงเนาะ แต่ก็บ่สูงแรงปานใด อู้เห็ดแหม เดี๋ยวสิจอบเห็ดไปนำระหว่างย่างไปนำทาง วิวสวยอีหลีเราอยาก อันอยากให้ย่างไปนำกันเนาะ เบิ่งไปนำกัน บรรยากาศระหว่างการเดินทาง มีรถนอนนำค่ะพี่น้อง ยังอีกโดนเนาะค่ะบ่ฮอดง่ายดอก ย่างจนว่าเหนื่อย แต่คันเราอยากเห็นอิหยังที่สวยๆงามๆเราก็ต้อง พยายามแล้วก็อดทนเดินต่อไปค่ะพี่น้อง แต่ว่าแท้จริงมันมีรถไฟขึ้นไปเกือบฮอดเนาะ แต่ว่าเราอาจจะกลับกับรถไฟตอนขากลับเนาะค่ะ ตอนไปเราย่างไปก่อน ให้พ่อใหญ่นิกเลาเหนื่อยก่อน อันก็จอบเห็ดไปนำล่ะค่ะพี่น้องระหว่างย่าง การเดินทางของเรายังอีกยาวไกลค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ดีอยู่จังหนึ่ง มันย่างอยู่ในป่า เขาจะเฮ็ดทางให้ย่างเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามีฉัน
Since four days we are walking down. We are still not there.
<laughs> เหนื่อยค่ะแต่ก็ย่างไปเรื่อยๆ ถึงยามใดก็ยามนั้นเนาะค่ะ แต่เวลาย่างป่า สิ่งที่เราขาดบ่ได้คือว่าน้ำแล้วก็ ของกินเนาะค่ะเรา ซื้อใส่กระเป๋ามาพร้อม เพราะว่าน้ำเราต้องกินหลายเนาะ อันก็ส่องหาเห็ดนำก็บ่ค่อยมีอันเก็บได้สามสี่ดอกระวังย่างมานี่เนาะ เอาไปแกงใส่กันกับเห็ดที่มันย่างเนาะ ย่างไปค่ะ ไปชม วิว ของเมืองซูริกกับทะเลสาบของเมืองซูริกเนาะ ถ้าอยากเบิ่งก็ตามไปนำกันค่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นต้นไม้ใหญ่บ่ค่ะ โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ มาชมต้นไม้ ที่ที่เราสิไปยังอีกยาวไกลค่ะพี่น้อง นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะพี่น้อง uetliberg บ่เขาเอิ้น เฮาย่างตามป้ายไปเรื่อยๆจักยามใดสิฮอด ส่องเห็ดจะว่าเหนื่อยก็บ่เห็น เดินต่อไปค่ะ เพื่อจะไปชมวิวสวยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็ดอิหยังคะพี่น้องนี่
Thank you for this stuff.
เต็มเลยนี่อุ้ยเห็ดอิหยังนี่ กินได้บ่นี่ อ่ะแต่ว่าอันบ่กล้าเก็บไปดอกเต็มเลย Can you check for me this mushroom can eat or not? <laughs>
Just
No. กันว่าเห็ดแต่ดำบ่แม่น อันนี้บ่กล้าเก็บเห็ดไปกินทั่วทีปเลยค่ะพี่น้อง ย้านเห็ดเบื่อเห็ดหยังเนาะ ก็อาจจะกินได้อยู่แต่ว่าอันบ่กล้าเอาดอก เต็มเลยค่ะ หนทางก็สั้นขึ้นไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
Salita.
สามสิบนาที <laughs> Shower halfway. <laughs> เหลืออีกสามสิบนาทีนะคะ ตรงนี้เราสามารถทำบาร์บีคิวได้ด้วย เดินกันต่อค่ะพี่น้องเหลืออีกสามสิบนาทีเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราอยากชมวิวสวยๆ เราก็ต้องอดทนกับความเหนื่อย กับการเดินขึ้นเขาสูงเนาะค่ะพี่น้อง ย่างกันต่อค่ะอีกสามสิบนาที เฮ็ดเฮ็ดค่ะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เก็บเก็บเก็บ
Darling, mushroom. Where is it? <gasps> Disappeared.
เนี่ย
Ah, ah, guarda un po', eh.
เหนื่อยแฮงค่ะพี่น้อง สิได้พาหมู่เจ้าไปชมวิวสวยๆบ่นี่ เมื่อกี้ โอ้เห็นน้อยๆอยู่พู้นไกลๆ เห็นเมืองซูริกน้อยๆแต่ว่าเราจะขอ พู้นไปชมหม้อง สูงๆ แห้งๆแล้วค่ะพี่น้อง หม้องสวยงามสูงๆ เหนื่อยแฮงแต่ว่า เราอยากชมเราก็ต้องทนเอาย่างไปเรื่อยๆย่างขึ้นเขามันเหนื่อยเนาะ <laughs> พักอีกแล้วเหนื่อย สามีบอกว่าลัดทางนี้ ทางสั้นเพิ่นว่า ไกลกว่ากัน โอ้ย ข้อยย่างจะว่าเหนื่อยแหละพ่อใหญ่ จะแม่นยากสิได้ไปชมวิวงามๆนี่เนาะ ปีนเขาปีนแล้วปีนอีก โอ้ย โอ้ย darling mushroom โอ้ยโอ้ยพี่น้องเห็ดใหญ่ค่ะ อยากเก็บอยากเก็บนี่แกงได้เด้นี่ ส่ำนี้ก็บ่เทินแกงแล้วค่ะพี่น้อง อันว่าน่าจะแกงได้อันเก็บไปก่อนเนาะ อันบ่แน่ใจว่าเห็ดอันนั้นว่า เห็ดอิหยังก็เขาเอิ้นจำบ่ได้ อันไปแวะเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง เห็นเห็ดไหม น่าจะเป็น เห็ดเผิ้งหลังแหละ คือว่าเห็ดเขาไข่อันก็บ่รู้ ดอกบักใหญ่หนึ่งเนาะ โอ้ย เหนื่อยค่ะพี่น้อง ปีนเขาขึ้นเขา อันสิให้เบิ่งเห็ดเนาะ ค่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ด ดอกบักใหญ่ ย่างต่อย่างต่อ แค่นี้ก็บ่เทินแกงละ What I have? Oh, I go. Oh.
โอ้ยแล้วดอกง่ายนึง สิมีหม่องใส่บ่เนี่ย ผ้าถุงมาใบเดียวเอง
That's another one, no?
โอ้ยเก็บเก็บเก็บพุ่นยังอีกหน่อยดอกยังอยู่พุ่น เหนื่อยเหนื่อย เบิ่งค่ะพี่น้องมันสูงขึ้นมาเรื่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆเฮาบ่เหนื่อยเฮาสิไปไส แต่ว่าดีใจได้เห็ดถุงบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง คงจะเหลืออีกบ่โดนเนาะเบิ่งท่าทาง เบิ่งค่ะพี่น้องเฮาบ่ทันถึง จุดสูงสุดอยู่แต่เฮาก็ชมได้เห็นวิวที่สวยงามล่ะค่ะ ยังอีกโดนอยู่ค่ะ อีกประมาณยี่สิบกว่านาทีเนาะ ปีนเขาขึ้นเขาสุดเหนื่อย เฮาก็บ่ทันฮอด โอ้ยเนาะ โอ้ย ย่างปีนเขา โอ้ย เหนื่อยค่ะพี่น้อง สามียังนะได้เครื่องข้างอันหอบกระเป๋าขึ้นมาสองใบ เริ่มจะเห็นอีกนิดนึง
Ancora più bello
มาถึงแล้ว ในที่สุดเราก็เดินมาถึง แต่ก่อนอื่นเลยสิพาไปวิวชมวิวสวยๆเฮาขออนุญาตกินข้าวกันก่อนค่ะพี่น้อง น้ำตัวนี้กินได้นะคะ เนี่ย เขาซื้อแซนด์วิชมาจากข้างล่างเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเราจะแวะกิน แซนด์วิชก่อนเราจะค่อยจะพายางไปชมวิววิวสวยๆกันเนาะค่ะพี่น้อง เกือบตายเกือบย่างมาฮอดค่ะพี่น้อง โอ้ยเศร้าตั้งหลายเทื่อ อืม ใหญ่ปานนี้อันกินบ่พอครึ่งดอก เดี๋ยวพาไปชมวิวสวยๆค่ะพี่น้องอืม ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวสวยๆกัน
I think you have to pay to go up here.
Yeah.
Huh?
พาขึ้นไปวิว พาขึ้นไปชมวิวสูงๆกันค่ะพี่น้อง โอ้
Yes. This is
C'est joli. โอ้ สวยมาก
Prašu boma, prašu boma, misliš da idu gore?
สวยไหม
Oh, very nice.
Very nice.
อร่อยมากๆสวยมากๆ
สวยไหม สวยมากๆ เอออร่อย is yummy.
Yummy.
<laughs>
Mm, but it's yummy.
Here is the view we call สวย
I can eat everything, every plant here <laughs> after this hiking.
<laughs> สวยงามมากค่ะพี่น้องวิว ขึ้นมาเบิ่งวิวเทิงๆก็บ่ค่อยปากปานใดเนาะว่าเพราะว่าคนมันหลายเราอันก็เลยก็จะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่งแต่ว่าเราก็พยายามที่สิบ่เว้าหลายเนาะค่ะ ตอนนี้นั่ง <laughs> นั่งตากแดดกันอยู่ วิวสวยงามแรงค่ะพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นวิวของอ่าอิหยังเกาะ เมืองซูริกเนาะค่ะ แล้วก็ทะเลสาบซูริกเนาะ เดี๋ยวอันจะให้เบิ่งอีกรอบเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เบิ่งรอบๆพู้นทะเลสาบซูริกหมดเลย ที่เราแนมเห็น
Bon, en fait, j'ai j'ai hâte de voir le bail de Tat.
ทะเลสาบซูริก
C'est là pour euh, septembre. Ouais.
ทางพู้นก็จะเป็นเมืองซูริก อ่ะ แต่ว่าอันก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะหว่างหนึ่งหั้นเดี๋ยวขออนุญาตนั่งแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
Ce que j'aime et tout. Je peux la gérer. S'il y a des jours que je bois pas, je reste à la maison et tu sais, je bois
นั่งตากแดดก่อนแป๊บหนึ่ง
sans stress.
พาชมอีกรอบก่อนกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันแล้วนะคะ เบิ่งวิวเสร็จแล้ว แต่ว่าเราจะขึ้นรถไฟกลับค่ะพี่น้อง ที่เขาบอกว่าย่างขึ้นมาชั่วโมงหนึ่งฮอดมันบ่แม่นเลย เพราะว่าเราย่างปีนเขาขึ้น เหนื่อยก็เหนื่อยเนาะค่ะ เกือบสองชั่วโมงยังค่อยมาเฮาฮอดเนาะค่ะ ปีนเขานะคะพี่น้อง ขากลับก็เลยจะอ่านั่งรถไฟกลับกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศระหว่างการนั่งรถไฟกลับเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วรถไฟขากลับจักบาทจักเหรียญเนาะค่ะ แล้วก็ขี่รถจักนาทีฮอดเนาะค่ะ แต่ตอนที่เราปีนเขาขึ้นมาใช้เวลาสองชั่วโมงค่ะพี่น้องค่อยสิฮอด นี่ค่ะรถไฟ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันนะคะ แล้วก็ขี่ไปหม้องที่เราจอดรถไว้เนาะ เพราะว่าเอารถมาจอดไว้ในอีกหมู่บ้านหนึ่งไปเดี๋ยวเราซื้อตั๋วกัน
Four forty. But I need to.
Four forty สี่เหรียญสี่สิบต่อคนค่ะ เพราะว่าเราไปลงสอง station เองเนาะค่ะเนาะ สี่เหรียญสี่สิบต่อคน ขึ้นรถไฟกลับกันค่ะพี่น้อง
Prendiamo il treno ora per la discesa.
สอง station เวียอ่ะสองจอดเฮาต้องลงเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งกี่นาทีเฮาฮอดอ่ะ
Zug verkehrt heute ohne Halt in Zürich-Selnau. Grund dafür sind Bauarbeiten.
Oh.
Welcome on board the S ten service to Ringikon, Triemli, Zürich, Binz, Zurich Main Station. This train does not stop in Zürich Selnau. This is due to engineering works.
Let's see.
Stop for us.
<laughs> We will landing in Zurich.
Are you kidding?
Another video.
But I think we have to go on that side.
No, it goes the same.
Last time. Yeah, okay. Oh, because the here, the already uh, the end. โอเคค่ะ จับเวลา
Ringlikon.
Next station we have to walk again to the car. <laughs> ค่ะ ต่อไปเราก็ต้องย่างไปหารถอีกเนาะค่ะ เพราะว่าจอดรถจอดอยู่ข้างล่าง รู้บ่ว่าเราย่างเกือบสองสองชั่วโมง ขึ้นเขาเพื่อที่จะไปชมวิวนะคะ แต่ขากลับเรานั่งรถ รถไฟมาเจ็ดแปดนาทีเองเนาะค่ะฮอดเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังมันเป็นการออกกำลังกายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เราสิย่างลงไปหารถข้างล่างอีกประมาณสามสี่ สี่ห้านาทีเราก็สิฮอดเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ต้องขอบคุณหลายๆ พี่ๆน้องๆซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ที่ไปชมวิวนำเรา ชมวิวสวยงามนำเราจนว่าจบวิดีโอนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามพ้อกันวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ